ครับสวัสดีครับวันนี้ผมบาลูน่าพังค์นะครับพบกับช่องลูน่าพังค์อีกแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าในเว็บไซต์ Fanatical นะครับเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้สุ่มคีย์เกมครับที่ผมเคยทำอ่าสุ่มคีย์ Steam ในเกมนี้นะครับเทปที่แล้วคลิปที่แล้วผมก็มีเกมซ้ำแล้วผมก็แจกรู้สึกว่าจะมีผู้โชคดีหนึ่งคนด้วยนะครับที่คอมเมนต์มา Strategy Mystery Bundle ชุดนี้ผมน่าจะแจกหนึ่งเกมนะครับเอาอันนี้แต่ผมคิดว่าคงไม่ซ้ำแต่ผมคิดว่าผมจะตั้งใจจะแจกเกมภายในสามเกมอันนี้นะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูมีทั้งหมดสามคีย์เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆมีทั้งหมดสามคีย์เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยดีกว่า จัดไปตอนแรกผมจะลองทีละทีละคีย์นะแต่คิดว่ามันมีค่าเท่ากันเอาไปเลยดีกว่าสามคีย์สามเกมนี้เท่าไหร่นะเดี๋ยวคิดก่อน น่าจะตกเกมตีละร้อยยี่สิบเจ็ด หารสาม เหมือนเดิมนะครับตกเกมละสี่สิบสามบาทเหมือนเดิมนะเพื่อนๆโอเค add to cart ไปเลยก็เสนอพิเศษ สี่เกมรับเราไม่เอาแต่ส่วนมากก็จะใช้ ส่วนลดไม่ได้นะ นี่นี่นี่เพื่อนดูนี่ Birthday Mystery Bundle นี่อันนี้น่าสนใจมากเลยนะ นับถอยหลังตอนนี้สามสิบแปดวันนะ เดี๋ยวผมจะมากดให้ดู ผมอันนี้ไว้แล้วล่ะ bookmark ไว้แล้วล่ะน่าสนใจมากตัวนี้ เขาบอกว่าเขาปล่อยเกมระดับ เอ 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 เกมเลย ดูซิว่ามันจะดีไหมเดี๋ยวผม ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมเข้ามาดูตรงนี้ให้นะสามเกม proceed check out ไปเลยนะครับ ดูซิจะได้เกมอะไรดูซิจะได้เกมอะไร อ้าว เป็นพอเหมือนเดิม ยี่สิบเจ็ด มีเพื่อนๆคนไหนได้อ่าได้สุ่มคีย์ของเว็บนี้แล้วก็ได้เกมแบบ เกมใหญ่ๆมั่งอะค่ายใหญ่ๆมั่งอะ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยสิมีเทคนิคหรือว่าซื้อยังไงอาจจะซื้อทีละคีย์หนึ่งเกมอาจจะซื้อทีละสอง เออ อันนี้เดี๋ยวผมก็ซื้อสามคีย์นะเกมวางแผนนะครับของ bundle ชุดชุดนี้นะครับคีย์สุ่มนะครับสามเกม ไป เรียบร้อย complete เรียบร้อยนะครับ order complete นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมอ๋อโอเค complete เรียบร้อยแล้ว order key ดูไปเลยมาแล้วครับสามเกมสามเกมสามเกมเกมอะไรเอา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 ตรงกลางอันนี้เอาตรงกลางก่อนดีกว่าเอาตรงกลางกันหนึ่งสอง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  ไปเดี๋ยวเลย อะไรวะน่ะออกซิเจนออกซิเจนเกมอะไรเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆมาดูนะออกซิเจน ออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจน เกมอะไรวะออกซิเจนปึ้ม เฮ้ย สามร้อยสิบห้าบาทนะครับ ขึ้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในรายละเอียดกัน สามร้อยสิบห้าบาทกำลังลดอยู่หรือเปล่า ไม่ลดนะครับ เกมนี้ สามร้อยสิบห้าบาท เกมนี้เกมเดียวก็ถือว่าไอ้นี่ไปแล้ว คืออะไรนะกำไรไปแล้วนะ เฮ้ย น่าเล่นว่ะเฮ้ย เหมือนเล่นเลยอะ เกมปี สองพันยี่สิบสาม นะ ถือว่าไม่เก่ามากเลยเกมนี้ปีที่แล้วเองอะ ดูบ้านใหญ่เลย นี่ เกี่ยวกับแบบ วางแผนว่าสร้างเมืองอะ Deadly Winds มีพวกแบบภัยพิบัติด้วย อ๋อ นี่มันน่าจะแบบเกี่ยวกับนี่ มีหน้าหนาวด้วย มีพายุหิมะ มีการระเบิด น่าจะเป็น สร้างพัฒนาเมืองชุมชนนะ เกมนี้ โอ้ น่าเล่นนะเนี่ย Survival เดี๋ยวเราไปดูเรตติ้งกันซิว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับเรตติ้งเกม Oxygen ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ทุกคน Good Game เขาบอกว่า Good Game นะครับ Good Game ถือว่าโอเคอยู่ Oxygen เกมแรกนะครับเพื่อนๆ คิดว่ายังไงนะ Oxygen ผมยังไม่ไม่คือไม่เปิดคีย์นะ ผมจะยังไม่เปิดคีย์นะเพื่อนๆ ไปดูเกมที่สองกันดีกว่า อันล่าง อันล่างนี่นะ เกมที่สองนะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง ไปเกมอะไร เกมอะไร Defend the Rook Defend the Rook Defend the Rook มีไหม สองร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ สองเกมก็ล่อไป <coughs> ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทแล้ว
When the Golden Queen
Defend
the Magister for help,
<laughs> มาแล้ว
she requested the help of the most terrifying weapon on the continent, the Rook. Not a mere castle, a castle inhabited by the spirits of the three most feared heroes in history.
อืม เหมือน คล้ายๆนั่นนะหมาก เรียกว่านะ เดินแบบเป็นเดินหมาก หมากหมากรุก
A castle
อ่ะ
that would turn anyone within its reach into a mere pawn on the Magister's chessboard. A castle that could fly over the battlefield.
อืม
But be careful, Magister.
ก็ได้ต่างกันนะ เกมเมื่อกี้ออกซิเจนเป็นเกมแบบ
As powerful as you are, do not underestimate your enemies.
พัฒนาเมืองสร้างเมือง นะ อันนี้เป็นแบบ
They are fearless,
วางแผนการรบแบบ เดินคนตา
numerous, powerful.
ถือว่าได้สองเกมนี้ ได้หลากหลายนะ
Protect the rook at all costs.
อันนี้เกม สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าเก่าอยู่ ดูสิไม่มีคนคนไทยเล่นนะ <laughs> คือไม่มีคอมเมนต์ของคนไทยนะ ผมตั้งค่าไว้ที่คอมเมนต์คนไทยนะ แต่ตรงนี้แง่บวกเกมนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ยังไม่มีแง่ลบเลยถือว่าก็ยังโอเคนะ ในสายตา คนเล่นชาวต่างชาตินะ เกมนี้ Defend the Look นะครับต่อไปเราไปดูกันที่เกมสุดท้ายนะ เกมสุดท้ายจะเป็นอย่างไร นี่ อยู่บนสุดเลยเพื่อนๆว่าเป็นไง เพื่อนๆว่าเป็นยังไง เพื่อนๆว่าเป็นยังไง ขอให้ได้เกมดีๆด้วย ขอให้ได้เกมแบบโหดๆด้วย ขอให้ได้เกมโหดๆโหดๆไปเลยหนึ่งสอง เดี๋ยวอย่าลืมว่าสองเกมเปิดมานี่ผมยังไม่เปิดคีย์นะ อ่า ต่อไปเกมสุดท้ายข้างบนหนึ่งสองไป เกมอะไรบุ้ยภาพสวยคันอะไรนะ Carnage Offering Tower Defense เกมอะไรแบบนั้นดูดูน่าจะเป็นเหมือนพวก action อะ ไหน ขอดูสิ โอ้ยหกสิบหกบาท เกมสุดท้ายนะทำไมราคามันถูกจังหกสิบหกบาท Carnage Offering Tower Defense เรามาดูเกมนี้หกสิบบาทหกสิบหกบาท มันกำลังลดอยู่หรือเปล่านะเพื่อนๆนั่นไง ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบหกบาทเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะไม่เหมือน
I am Roy. Welcome to the Alpha Site.
สวย
First line of defense against the replicators.
We are building more and more devastating turrets.
The Alliance will provide me with the requested parts if of course you have the money.
ขอดู ขอดูนะ ราคาเต็มมันเท่าไหร่ราคาเต็มสองร้อยยี่สิบ
I can crash satellites.
เกมอะไรวะนะ เหมือนแนวออกบูนะเนี่ย อ๋อ เอเลี่ยนเหรอ แล้วเราก็วางแผนเพื่อไม่ให้มันเข้าฐานเราแน่นะครับ ก็จบกันไปนะครับสามเกม เกมสุดท้ายก็เป็นเกม Carnage Offering Tower Defense ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว เอางี้ดีกว่า ผมยังไม่เปิดสักคีนะ แต่ผมจะตั้งใจแจกนะครับ Carnage นี่เลย เกมบนนี่นะครับ ใครอยากได้เกมนี้ คอมเมนต์นะใต้คลิปได้เลยนะ ผมไม่เปิดคีย์นะ ผมจะเอาไว้แจกอ่าว่าเพื่อนๆที่สนใจนะ มาพิมพ์กันเข้ามาว่าทำไมถึงอยากเล่น Carnage Offering Tower Defense นะ เกมนี้นะ นี่ นี่เกมนี้ เอาไปเล่นสนุกๆ ไม่ต้องเสียตังค์นะ ผมแจกให้ฟรี ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สาม เกม เกมวางแผน Strategy Mystery Bundle นะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะไปดูอ่าที่บอกว่าเกมนี่นี่นี่ Birthday นี่น่าสนใจนะ Birthday ตัวนี้น่าสนใจเพื่อนๆยี่สิบเกม นี่ยี่สิบเกม ดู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 ยี่สิบเกมเพื่อนๆยี่สิบเกมแล้วเขาสามารถว่าแจกไอไออุปกรณ์เนี่ย Steam Deck นี่ด้วยนะ เดี๋ยวอ่าแปลเป็นไทยเลยนะ ซื้อแพ็กเกจมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลสุดเจ๋ง เช่น Steam Deck นี่ Meta Quest สาม วี อาร์ นี่แว่นนี่นะเพื่อนๆ สุดยอดไหมล่ะ แพ็กเกจพิเศษ สำหรับเลือกเกม Steam ได้สูงสุด ยี่สิบ เกมในการซื้อหนึ่งครั้ง แต่ละเกมประกอบด้วยเกมที่คัดสรรมาพิเศษจากหลายเกมไม่ว่าจะเป็นแฟนตัวยงหรือเพิ่งเคยซื้อแพ็กเกจนี้ เขาบอกว่าเกมนี้ก็จะมีครอบคลุมเป็นเกี่ยวกับเกมการผจญภัยที่เต็มไปด้วยเกมแอคชั่น เกม อาร์ พี จี เชิงกลยุทธ์ก็คือเหมือนวางแผนที่ผมได้เปิด สาม เกมไปเมื่อกี้นี่นะครับ เกมจำลองสถานการณ์ด้วย และเกมอินดี้สุดฮิต ด้วยเกมระดับ เอ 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 นะครับ สาม เอ ยักษ์ใหญ่จนไปถึงเกมสุดล้ำค่า เขาบอกว่าโปรดทราบถ้าหากคุณซื้อชุดเกม ยี่สิบ เกมใน หนึ่งคำสั่ง ซื้อ ยี่สิบ เกมในครั้งเดียวเนี่ยคุณจะได้เกมที่แตกต่างกันไป ก็คือ ยี่สิบ เกมนั้นนะมันจะไม่ซ้ำกันเลยนะเพื่อนๆ แต่หากคุณซื้อชุดเกมหลายชุดในหนึ่งคำสั่ง สมมุติคุณซื้อชุดนี้ ห้า เกม แล้วคุณก็จะซื้ออีก ห้า เกมในครั้งต่อไปเนี่ย คุณมีสิทธิ์ที่จะได้เกมซ้ำนะครับ เขาเขาหมายเหตุไว้ตรงนี้นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ อ่า เกมนี้ผมแจกหนึ่งเกมนะ ที่เปิดมา สาม เกมเมื่อกี้นะครับ ใครอยากเล่นนะ พิมพ์มาเลยนะ ใต้คอมเมนต์ ทำไมถึงอยากเล่นเกมนี้ บอกมา เดี๋ยวผมจะจัดผู้โชคดีให้ เอาคีย์ไปเล่นเกม สบายๆ ไม่ต้องซื้อ เอาละครับ มาถึงตอนนี้ก็ผมปาลูน่าพังนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกัน ฝันดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ